เอาละครับ นี่ก็เข้ามาอยู่ในสนามคัมป์นูแล้วนะครับ สนามที่ต้องบอกว่ายิ่งใหญ่จริงๆ เพราะว่าความจุของสนามที่นี่นี่หนึ่งแสนคนนะหนึ่งแสนที่นั่งนะครับ แล้วก็บรรยากาศในสนามบาร์เซโลนานี่ก็สวยด้วย เต็มไปด้วยสีน้ำเงิน สีเลือดหมู แล้วก็ตัดด้วยสีเหลือง ชอบนะสนามแห่งนี้ แล้วก็ดูในพื้นหญ้าจะเป็นสีเขียวมันทำให้ดูมีหลากหลายสีสันดีไง ดูความเป็นบาร์เซโลนาดีไง แล้วก็ในฐานะที่เป็นแฟนบอลแมนยูนี่สนามแห่งนี้ก็มีความผูกพันนะ เนื่องจากว่าปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แมนยูคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สมัยที่สอง ในยุคเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน ก็มีเหตุการณ์ดราม่าที่สนามแห่งนี้ แมนยูเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกสองต่อหนึ่ง ยิงสองลูกในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากเชลิงแฮม แล้วก็โซชา ก็ยิงที่สนามแห่งนี้แหละครับ เนี่ยในความทรงจำของแฟนแมนบอลแมนยู ยังไงก็แล้วแต่ครั้งหนึ่งก็ควรจะมาบาร์เซโลนาได้ครั้งหนึ่ง ที่คัมป์นูมีความทรงจำที่ดี ดูบรรยากาศโดยรวมครับ ที่นงที่นั่งสุดยอด บรรยากาศคลาสสิก อาจจะไม่ทันสมัยเหมือนกับ Allianz Arena ของบาเยิร์นนะ แต่เรื่องความคลาสสิกนี่ผมว่าไม่เป็นสองรองใครแน่นอน
โอเค
โอเค